สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับในตอนนี้เนี่ยทุกคนโอ้โหกำลังสนใจเรื่อง Spider-Man กันอยู่เลย และสิ่งที่เราสนใจเนี่ยไม่ใช่ทอมฮอลแลนด์เลยนะครับ แต่เราสนใจเรื่อง Multiverse กันถูกไหมในวันนี้เองเนี่ยก็พักจาก Spider-Man นะครับผมมาพูดคุยเรื่อง Multiverse อีกอันหนึ่งดีกว่า นั่นก็คือ What If นั่นเองครับผมเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน What If แต่ละตอนเนี่ยก็เป็น1 Universe ที่อยู่ใน Multiverse เหมือนกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าเรื่องเดียวกันนะ Multiverse เหมือนกัน วันนี้เองก็มารีวิวตอนที่ 3 แบบไม่มีสปอยก่อนดีกว่า ตอนที่ 2 เนี่ยทำรู้สึกผมแบบพีคมากเลยถูกไหมสำหรับแบบโอ้โห ถ้าจะให้คะแนนแอนิเมชันเรื่องหนึ่งอะตอน2อะผมให้ 10 เต็ม 10 เลยนะครับผมมันแบบมันเจ๋งมันแปลกใหม่ แล้วมันเอาแบบสิ่งที่มีอยู่ใน MCU อยู่แล้วอะเอามาเล่นได้รู้สึกว่าดีมากๆเลยแล้วเราก็รู้สึกผูกพันกับตัวละครไปด้วยถูกไหมนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นบทสุดท้ายของแชดวิก โบสแมนที่ทำออกมาดีมากๆ แต่พอมาในตอน 3 นี้นะครับผมเนื้อเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับทีมอเวนเจอร์นะครับแต่เราจะไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นในนั้นก็แล้วกัน แต่บอกไว้เลยว่าก็มีความเซอร์ไพรส์เล็กๆอยู่แล้วก็มีความแปลกใหม่อยู่แล้วกันนะครับผมถึงใครบางคนเนี่ยที่ผมคิดว่ามันโชว์ออกมาถึงพลังของตัวละครนี้ได้ดีเลยนะครับผมแล้วก็ทรงพลังมากๆกว่าที่เราคิดเอาไว้อะเยอะเลยนะคือแบบเราอาจจะชอบมองข้ามฮีโร่ตัวนี้ไปเยอะแต่พอมาอยู่ในตอนนี้เนี่ยโอ้โหเราได้เห็นพลังของเขาแบบถ้ามันจะเอาจริงอ่ะมันโหดขนาดนี้เลยมันโหดแบบสัสๆเลยนะครับผมก็ต้องรอดูกันเองว่าเป็นอะไรแต่ถามว่าทำออกมาดีไหมนะครับในตอนนี้ผมคิดว่าทำออกมาเนี่ยสู้ตอนที่ 2 ไม่ได้นะครับผมแต่ดีกว่าตอนแรกนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยตอนนี้รั้งบ๊วยอยู่เลยนะครับผมตอนที่2เนี่ย the best เลยครับ10เต็ม10 ตอนนี้ถือว่าแปลกใหม่นะครับผมแล้วก็แบบคาดไม่ถึงอ่ะคาดไม่ถึงค่อนข้างเยอะก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยทำออกมาดี แต่ถามว่าว้าวเท่าตอนที่ 2 ไหมก็คงไม่นะครับผมคะแนนโดยรวมเนี่ยอาจจะให้สัก 8.5 ถึง 9 คะแนนนะครับผมถ้าในมุมของแอนิเมชันเนี่ยอาจจะให้ที่ 9 คะแนนนะครับแต่ถ้าเป็นคะแนนโดยรวมแบบว่าเทียบกับอะไรอื่นๆด้วยเนี่ยอาจจะอยู่ที่ 8.5 นะครับผมก็ลดลงมาหน่อยก็แล้วกันครับผมแต่ถามว่าดีกว่าตอนแรกไหมเนี่ยก็ดีกว่ากันแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะตอนแรกจริงๆก็โอเคแหละดูได้ถึงเนื้อเรื่องมันจะแบบเดาได้ง่ายนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากแต่มันก็ทำออกมาโดยรวมโอเคนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมไม่ได้ต่างกันมากเลยแค่รู้สึกว่าในตอนนี้เองเนี่ยมันมีความว้าวกว่าแล้วก็เนื้อเรื่องเองอ่ะมัน engage กับเราได้มากกว่านะครับผมเพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องจาก Avenger แล้วก็อาจจะมีเกร็ดๆต่างๆนะครับผมของ Avenger แต่ละคนมามีแบบว่าโลกิมีตัวละครนู้นตัวละครนั้นตัวละครนี้เข้ามาร่วมด้วยหลายๆตัวละครตัวละนิดตัวละหน่อยอะไรแบบนี้นะครับผมก็เป็นมิติให้เราได้เห็นกันไปโดยรวมนะถือว่ายังดีนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ว้าวเท่าตอนที่2ละกันก็พูดไว้แบบนี้แต่ถามว่าควรดูไหมต้องดูไหม ก็เรียกได้ว่าจริงๆ ด้วยความที่มันเป็น What If นะครับผมมันก็เป็นการ์ตูนที่ทำมาให้เราดูสนุกเฉยๆ ไม่ได้ว่าจะมีผลต่อเนื้อเรื่องอะไรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าใครว่างก็ดูแล้วกันนะครับผมแต่ถ้าใครแบบไม่ว่างเลยขี้เกียจอันนี้ก็คงจะไม่ติดอะไรถ้าเราจะไม่ดูเพราะว่าเราก็ไปดูหนังมาเวลเรื่องอื่นได้แบบว่ารู้เรื่องอยู่ดีถูกไหมแต่ถ้าให้ถามผมจริงๆเนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับผมถ้าแบบเป็นแฟนคลับมาเวลแล้วอยากรู้เรื่องมาเวลแบบทุกมุมจริงๆเนี่ยได้เห็นมุมมองของตัวละครนี้ ได้เห็นพลังที่แท้จริงของตัวละครนี้อะไรแบบนี้มันก็จะเป็นเกร็ดความรู้เพิ่มเติมก็ยังไงก็ถ้าเป็นแฟนมาเวลจริงๆเนี่ยก็อยากจะให้ดูนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยนะครับผมเรามาพูดกันถึงความรู้สึกหลังดู ว่าเรารู้สึกยังไงหลังจากที่ได้ดูจบแล้วเนี่ยนะครับผมแบบว่าพูดถึงเนื้อเรื่อง spoil กันจัดเต็มเลยนะครับโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ